สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับรายการมิสเตอร์เคอีกแล้วนะครับวันนี้จะมาต่อ part สองเลยนะครับ เออ เดี๋ยวไปเริ่มต่อกันเลยดีกว่า เจ็ดเออ อืม อืม ไม่มีอะไรมากครับบอกไปเมื่อ part ที่แล้วแล้ว ถ้าโหลดก็โหลดนานนิดนึงนะครับ ตอนโหลดก็อาจจะไม่ได้พูดอะไรมากนะครับ โอ้ย โหลดนานจริงเลยนะครับเนี่ย รอไปนาทีนึงแล้ว มันต้องรอนะครับมันต้องรอ ถ้าเบื่อ ถ้ารอเราก็อย่าเบื่อด้วยนะครับ มันนานเกมไหมครับบอกไปเมื่อ part ที่แล้วครับ ว่า อาจจะไม่ได้ cast ไปสักพักหนึ่ง จะมา cast เกมอื่นบ้าง หรือไม่ก็วันนี้เนี่ยอาจจะ cast ก็ได้นะครับหลังจากที่ คลิปนี้อัพลง YouTube เสร็จแล้ว หรือไม่ก็ อัพลง YouTube พร้อมกันเอาไปเลยก็ได้ รอไปสองนาทีแล้วครับ โอเคนะครับอ่ะ <coughs> ไม่นะครับ โอ้แหลกนะครับแหลก เออด่านด่านนี้อาจจะไปไวหน่อยนะครับ อันนี้ต้องรีบวิ่งนะครับเพราะว่าเราจะหายใจไม่ออกเลยจะค่อยๆหลุดนะครับ ถ้าอยู่ข้างนอกอะ อืม เออเออ ตอนโหลดก็อาจจะน่าเบื่อหน่อยนะครับ ตามจริงผมไม่ได้จะใช้เกมนี้หรอกแต่เผื่อยังไม่มีใครแคสนะครับก็เลยมาแคสซะเลย อืม ไม่ได้เข้าบ้านนี้เลยครับ ก็จะหา คลิปนี้อาจจะไอเยอะนิดนึงนะครับ ต้องรีบไปนะครับ จะรอรีเลือดก่อนนะครับ ข้างในนี้มันต้องมีอะไรแน่เลย มัน นั่นไง โอ้ยโดนฟาดนะครับอืม ใช้ลูกซองบ้างดีกว่านะครับ โอ้ยโอ้ยมาแล้วโอ้ย อะไรฟะเนี่ย มันจะเป็นอุกกาบาตนะครับ เราจะขึ้นทดลอง ตกนะอย่างนั้นแหละอือหือ มันก็ไม่ได้หลบ ยากเลยนะครับแค่ มันสามารถพอตกถึงพื้นแล้วมันจะเด้งได้ อืม อืมอืม อืม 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 ว่าผมเรียนดีกว่า ขอยิงเลือดหน่อย โอ้ย อืมยิงรัวๆเลยครับโอ้ ล้มไปแล้วนะครับผม ไปรักษารักษา อืม ได้ลงมาแล้ว มาลูกมามามา ชอบเก็บลิงมากเลยนะครับ ผมชอบปืนมินิกัน มันยิงสาดได้นะครับ กระสุนเต็มแล้ว มาไปต่อเลยนะครับ ระเบิดจะมานะครับตรงนู้น ผมคิดว่ามันต้องมีอะไรแน่เลยเนี่ย ถ้าเราเข้าไปใกล้แล้ว นั่นไงโว้ เราเป็นสายบูนะครับไม่ใช่ไม่ใช่สายสเตลนะครับ กระสุนพวกนี้ก็หลบง่ายๆนะครับ ไม่ต้อง โอ้ย ทรานส์ฟอร์เมอร์ ไอ้บาร์เบอร์บี อุ๊ยมันขว้างอะไรมาไม่รู้นะครับน่าจะเป็นขวานนะ ขวานหรือค้อนน่าจะค้อน เบิร์ดสิลูก อ่า โหล่อไปแปดนาทีเลยนะครับ อืมได้ลูกซองมานะครับลูกซองสองดาว ต้องรอมันก็น่าจะโหลดนานอยู่นะครับ โอเครอบนี้น่าจะไม่นานสักเท่าไหร่แล้ว <coughs> รอไปรอ รอไปด่านเดียวเก้านาทีแล้วนะครับเนี่ย ดูลูกซองสองดาวกันนะครับ ที่ เราเอาได้เมื่อกี้นะครับ อันนี้มังครับ อ่าอันนี้ทำได้แล้วนะครับ sniper อือหือ sniper เราประดิษฐ์ sniper ได้แล้วนะครับ
ใส่ท่านั้นละ สงสัยท่าที่ที่พระเอกสู้อะ
ผมว่า part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครรอบใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย เช็คมือครับผม